โอเค
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยค่ะ มื้อนี้กะสาวจอยกะ มี ตัวเด็ดมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ กะเดี๋ยวก็เข้ามาเบิ่งกันเนาะว่า ตัวเด็ดนี่มาจากไส งวดที่แล้วเพิ่นถูกบ่ อันนี้กะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้า เดี๋ยว ไปนอนไปนอน ค่ะเลขออกเลขที่ สาวจอยให้ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชอบก็ค่อยจัดเด้อ เป็นเพียงแนวทาง เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตัวเลขกันค่ะ อันนี้สาวจอยได้มาจากอาจารย์สายบุญค่ะ เพิ่น งวดว่ายานี่ก็เข้าจ้า เข้าเจ็ดเก้าเนาะ เดี๋ยว งวดนี้เราก็ค่อยมาเบิ่งกันว่า มันจะเข้าอีหยัง มาค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขกันเลย ตรงๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขของเฮาเนาะค่ะ อันนี้เป็น เลข อาจารย์สายบุญค่ะ เพิ่นว่ามาชัวร์ว่าซั่นค่ะ เลขสายบุญเนาะ งวดวันที่หนึ่งเดือนกุมภาสองเจ็ดนะคะ สองห้าหกเจ็ดเนาะ อันนี้เพิ่นก็จะให้เลขมากก็จะมีวิ่ง วิ่งบนเจ็ดกับแปดค่ะ เพิ่นก็มาจับคู่ให้สามตัวบนก็จะมี เจ็ดแปดสาม เก้าแปดสาม หนึ่งเจ็ดสามเด้อค่ะ โตเน้น ตัวเน้น เน้นของเพิ่นเพิ่นก็จะเน้น อ่า เก้าแปดสามนะคะ เก้าแปดสาม แล้วก็ตัดสองโตค่ะ สองโตบนกับแปดสามกับเจ็ดสามนะคะ ตัวนี้เพิ่นเน้นทั้งสองตัวเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมากก็จัดเด้อ ลองเบิ่งนะคะ อันนี้ตัวเน้นเพิ่นเด้อ แล้วก็จะมีเลขล่างค่ะ ล่างวิ่ง วิ่งล่างค่ะ มีหากับศูนย์ เพิ่นก็จับให้ก็เป็นสอง สองตัวล่างค่ะ สองตัวล่างนี่ก็จะเป็นศูนย์ห้า แล้วก็สองห้าเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเน้น เน้นทั้งสองตัวเลย ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ลองจัดเบิ่งเนาะค่ะ ลองจัดเบิ่ง ค่ะ ตัวเลขก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ สาวจอยเอามาฝากกันเนาะ เลขอาจารย์สายบุญเพิ่นให้มาชัวร์ค่ะ เพิ่นว่ามาชัวร์เด้อ แล้วก็ลองเบิ่งค่ะ ถ้าผู้ใดมักก็จัด บ่มักก็ผ่านค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ อันนี้สาวจอยก็ เอามา เพื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่า มักเนาะ มัก อ่า หวยที่สาวจอยเอามาก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อมัน เพื่อมันเข้าค่ะ ห้าบาทสิบบาท ไป จับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ จับลอตเตอรี่ไว้ ไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้เด้อจ้า คนละใบสองใบเนาะ เพื่อมันเข้า เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นกะ ให้มา อ่า ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ แต่ว่ามันเข้า สองโตค่ะ สองตัวท้ายเนาะ มันเข้าบนค่ะ แต่ว่างวดนี้เราก็ลองเบิ่งค่ะ เพื่อท่านใดชอบ ก็จัด อย่าลืมว่านี่คือเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทาง สาวจอยบ่าวทูนเอามาฝากค่ะ ถ้า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่มักก็จัดเลยเด้อค่ะ เพื่อมีโชคนำกันเนาะ เพื่อเพิ่น เพิ่นปล่อยมารอบนี้เพื่อ เฮาจัดนำเพิ่นเพื่อมันมีโชคมีลาภนำกัน ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ ได้โชคนำกันเนาะพ่อเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเลขของอาจารย์สายบุญเด้อค่ะ เพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นก็ลอง อ่าสาวจอยก็เบิ่งของเพิ่นแล้วล่ะค่ะ งวดหนึ่งมันเข้าบัดนี้งวดสองนี่ก็เลยลองเอามาปล่อยเบิ่งค่ะ เผื่อมันเข้า ถ้า เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่มักชอบก็จัดไปเลยค่ะ ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ เพราะว่ามันคือมาตรงกับเลขดัง เลขดังอีกแล้วค่ะ มาตรงกับเลขดัง คือสิหาได้บ่ก็ลองไปจัดเบิ่งค่ะว่ามันจะมีบ่ลองเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อมีโชคนำสาวจอยเนาะ อันนี้เอามาฝากค่ะ เน้นๆไปเลยค่ะ วันที่หวยงวดวันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ เลขจากอาจารย์สายบุญค่ะ เพิ่นก็บอกว่ามาชัวร์เนาะจ้าผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็มั่นใจค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เด้อค่ะ อย่าเอาคลิปนี้ไปลงในช่องอื่นเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือเลขอาจารย์สายบุญเด้อค่ะ คลิปนี้ก็อ่าบ่ให้เขาเรียกว่าหยังพ่อบ่ให้ไปเผยแพร่ต่อเด้อจ้า คลิปนี้ ไม่อนุญาตให้ไปเผยแพร่ต่อนะคะ คลิปนี้เนาะค่ะ สาวจอยก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ ถ้าผู้ใดชอบก็จัดค่ะ